รถบ้านครับรถบ้าน <laughs> เออรถใครรถใครเนาะ ฮัลโหลครับ ใช่ครับ เนี่ยผมอยู่มหาชัยแล้วเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปนู่นครับ ประมาณ5:30ไม่เกินเที่ยงครับพี่ เนี่ยผม ใช่ครับ นี่กี่โมงแล้วอะ ประมาณ 5โมงพี่ ครับครับ ครับครับ ครับผมครับ ครับผมครับ